อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้อง อรุณสวัสดิ์จ้า เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ จะพามาดูแปลงผัก สิบสี่ วัน สิบห้า วันค่ะ เดี๋ยวพี่น้องผักกระเทียม กระเทียมข่อยนะคะ โดดน้ำข้างกับงามพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำดอกค่ะ กะหล่ำดอกเนาะ หว่านไว้มันก็สิเริ่มติด แล้วเราก็สิบงเอาจังซี่แหม ทางนี้ก็ผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีน ตำเลิง ตำเลิงก็สินำตลอดค่ะ แต่เข้านานผักบ่ได้ นี่ก็จะเป็น ผัก หอมบัวจ้ะ หอมบัวธรรมดาเลยล่ะ ปลูกไว้กินพี่น้อง หว่านผักชีลาวแซมไปด้วยนะเจ้าค่ะ ชัยภูมิบ่หนาวปานใดเด้พี่น้องเอ้ย ปีนี้แหม อันนี้พุทราค่ะ พุทราธรรมชาตินะคะ พุทราธรรมชาติพี่แหม ไม่ได้ฉีดยาพี่น้อง เก็บไปกินส้มเด้อ อันนี้ผักกาดหินค่ะ ผักกาดหินก็งามคักพุ่น งามหลาย บรรยากาศยามเช้าเด้อจ้ะ อยู่ท้องทุ่งนาเนาะ นี่เคี้ยบักโมมันมาขึ้นจั่งใดเนาะปาด อืม มันบักทันงานนั่น เต็มอันลาก อันนี้ต้นใบกระท่อมจ้ะ ต้นใบกระท่อม มีอยู่หกเจ็ดต้นใหญ่ๆนี่แหละ ผักกาดหิน ผักกาดหินแต่แซ่บพี่น้อง สวยงามนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็ผักกาดหินคือกัน แบบว่าต้นใหญ่เร็วคัก งามคักพี่น้อง งามไปแต่กินกับป่นแซ่บคัก อันนี้เบี้ยมาขี้เคี้ยด้วยจ้ะ ชีลาวแซมเพื่อสลัด สลัดก็ขึ้นแล้วจังหน่อยก็อีกจากสามสี่มื้อเขาก็สิซื้อหมูย่างมากินแล้วนี่จ้ะ ผักสลัด ผักสลัดนะคะ <coughs> อบอวบเอ้อเอ้อ มะเขือเทศ นี่สลัดอีกสีหนึ่ง อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ สวยงามเจ้าค่ะ พี่ อันนี้ผักกวางตุ้ง มาเบิ่งผักกวางตุ้ง ต้นใหญ่ เป็นดอกแล้วด้วยจ้ะนี่ อวบน้ำพองน้ำ แต่สะอ่อนพี่น้อง เออ อวบน้ำสวยงาม นี่ก็กระเทียม กระเทียมฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนี้ก็จะมาเป็นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายงามค่ะพี่น้อง ไปคั่นส้มแซ่บๆ ใบสวย อันนี้ก็กำลังขึ้นค่ะ ขึ้นช่าย มะเขือ มะเขือได้กินแล้ว นี่ภาพรวมนะจ๊ะค่ะ ภาพรวม มะเขือต่างๆเจ้าค่ะ <coughs> นี่อันนี้มะเขือ อันนี้ ก็ออกหน่วยเดี๋ยวพี่น้องนี่ เอ้ยมะเขือยังกับบลูนี่ ไม่กินกับส้มตำ ไก่กับมาจิกใบกินของข่อยแล้วล่ะ นี่ค่ะแปลงผัก สวยๆ แปลงผักสวยๆนะเจ้าค่ะ อันนี้ขึ้นน้อยหน่อย ผักชีลาวอาจารย์เอว่านมึงเนี่ย สลัดขึ้นอยู่หาต้นนี่ละนาน นี่หอมบัว ผักสวนครัวริมรั้วกินได้นะเจ้าค่ะ ฟังนี่เผื่อพี่น้องผักซีอันเนี้ย ล่ะ ขึ้นคัก สวยมากโดนน้ำค้าง ตอนนี้ผักกาดเขียวใหญ่แม่ที่เอาเพิ่นขั้นสมขายนะพี่น้อง งาม พาชมแปลงผักยามมื้อเช้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักหนอกมันขึ้นน้ำดินเลยได้อพี่น้องค่ะ ใบบัวบกแม่ ใบบัวบก พุทรา <coughs> อันนี้ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีใบเลื่อย ขึ้นเป็นพืชเลยได้อพี่น้องค่ะ ขึ้นน้ำไปเมื่อ รอบๆเนี่ยก็จะเป็นกอข่าค่ะ กอข่าต่างๆ กอข่าของพ่อ <coughs> มีข่าตาแดงนะคะ ปลูกประมาณสองไร่นี่แหละค่ะ เยอะอยู่ พาชมแปลงผักพี่น้องอำลาพาจ่าไปก่อนจ้ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เบิ่งในเด้อจ้ะ นี่พาสภาพเบิ่งดอกบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองมันออกดอกหลายแล้ว มะนาวนะคะ นี่มะนาวค่ะ ส่วนนี่พดด้วงค่ะ พดด้วงตามมา ตำลึงก็ตามมาเหมือนกันค่ะ ตามห่างไม่ติดกาย เผื่อดอกบักม่วงอะบ่หนาวปานใดพี่น้องแต่บักม่วงออกดอกดีอยู่ บักม่วงออกดอกดีอยู่ ไปก่อนจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยนะจ้าสำหรับช่องพอดเอชาแนลเนาะพาชมแปลงผักแบบบ้านๆจ้ะมื้อนี้ แบบบ้านๆเลยเนาะจ้ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ